ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่านและลูกค้าทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิวส่งงานนะครับหน้าไม้ยิงปลาหน้าไม้เชียงรายนะครับโดยช่างมณเฑียรนะครับ สองกระบอกนะครับรอส่งงานนะครับเนาะกระบอกนี้นะครับ ก็กระบอกแรกนี่ก็รอ ไอชุดรางนะครับชุดรางไอ สองระบบนะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็นท้ายประดู่ลายเสือนะครับเนาะนี่นะครับ ท้ายประดู่ลายเสือ ลายสวยๆนะครับลายเสือนะครับเนาะนี่นะครับ อันนี้ท้ายประดู่ลายเสือแก้มจะเป็นลักษณะนี้นะครับเนาะนี่นะครับ อันนี้ส่งงานให้ น้าสุรพงศ์นะครับเนาะคุณน้าสุรพงศ์ก็สั่งมาเป็น เกือบ2 อาทิตย์แล้วนะครับเนาะสำหรับกระบอกนี้นะครับ เจ้ามือก็แกะลาย checker ประมาณนี้นะครับ นี่ครับตัดลาย3เส้น ประดู่ลายเสือนะครับเนาะนี่นะครับลายสวยมากดูลายเสือนะครับ ทรงกำคอนะครับเนาะแก้มจะออกยกๆหน่อยนะครับเนาะเวอร์ชันนี้นะครับ แก้มจะยกสูงขึ้นนะครับเนาะนี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นนี่นะครับ จะเป็นบิดแบบนี้นะครับเนาะ บิดใบบัวนะครับเนาะนี่นะครับ จะไม่เน้นขอบจนเกินไปนะครับก็จะ slope ขึ้นไปนะครับตัวนี้เนาะก็จะเป็น รูปแบบอีกอย่างหนึ่งสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับเนาะตัวนี้นะครับนี่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจสั่งก็จะได้ประมาณนี้นะครับเนาะ แก้มฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นบิดนะครับบิดขึ้นนะครับเนาะตัวนี้นะครับ ท้ายยกนะครับดูตรงท้ายนะครับลายสวยมาก ดูลายเสือนะครับ สำหรับคุณน้าสุรพงศ์ก็จะได้ ประมาณนี้ไปนะครับพอลูกค้า สั่งแบบนี้นะครับเนาะเอาท้ายประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ปิดท้ายอลูมิเนียมนะครับเงาๆเลยนะครับเนาะปัดเงาแล้วก็ ตัดลายด้วย มะค่าแต้นะครับแล้วก็ตัด ด้วยไอ้อะคริลิกสีขาวนะครับเนาะ ลาย checker นะครับลึกๆเลยนะครับเนาะกันลื่นได้ตรงคอนะครับ จับง่ายนะครับพอดีมือนะครับกระชับมือนะครับนะครับ เวลานี่ครับ นิ้วชี้พาดกงไกด้านนอกก่อนยิงได้สบายนะครับตัวนี้นะครับ ลายเสือสวยมากนะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับตัดท้ายตรงนะครับเวอร์ชั่นนี้นะครับตัดท้ายตรงนะครับ ท้ายตรงครับ กระโจมมือยาวพอประมาณนะครับไม่สั้นเกินไปนะครับไม่ยาวเกินไปนะครับพอประมาณนะครับ ครับ ก็รอชุดราง2ระบบมานะครับก็พร้อมส่งให้คุณน้าไปนะครับก็มัดจำมาเรียบร้อยนะครับสำหรับคุณน้าสุรพงศ์นะครับ สำหรับกระบอกต่อไปก็ส่งงานให้คุณสมชายนะครับ สำหรับลูกค้าท่านนี้ก็มัดจำให้ 2,000 นะครับกระบอกนี้ราคาจะอยู่ประมาณ 4,900 นะครับกระบอกนี้นะเนาะ คือว่า ลูกค้าสั่ง option หลายอย่างนะครับรวมถึงลูกดอกเพิ่มลูกดอกเพิ่มยางอะไรด้วยนะครับเนาะแล้วก็เป็น ล็อก auto นะครับแบบหมุนได้นะครับตัวนี้เนาะเป็นล็อก auto หมุนได้นะครับหมุนได้เลยนะครับเนาะล็อก auto หมุนได้นะครับ หมุนได้นะครับ ถ้าสายไม่ตึงก็สามารถหมุนได้นะครับล็อก auto ตัวนี้นะครับ สายพาดปีกนะครับจะเป็นล็อก auto แบบหมุนได้นี่นะครับ ครับ ตรงปลายสายก็ จะอยู่ระยะไอ้ตรงปีกนะครับพอดีพอดีกับปีกนะครับเวลาเชือกพาดสายตรงปีกนะครับ ยางนะครับลูกค้าสั่ง2เส้นนะครับเนาะ ตัดที่18กับ19เซนนะครับ ความยาวตัดความยาวนะครับเนาะ แรงเลยนะครับถ้า2เส้นนี้นะครับเนาะ ระยะชัก75นะครับบอกนี้เนาะที่เหลือทิ้งปลายนะครับ ก็ปลายก็จะไม่เรียวเล็กเกินไปนะครับเพิ่มความแข็งแรงตรงปลายมานะครับเนาะ เพื่อกันการบิดงอขึ้นนะครับ งอขึ้นหรือว่างอลงนะครับเนาะปัญหามันตามมาเยอะนะครับถ้าเรียวเกินไปนะครับเนาะตรงปลายนะครับ ผมก็จะตัดปัญหาไอ้ตัวนี้จะ slope ให้เอียงลงไปนะครับ เวลาเราเล็งก็จะเล็งง่ายเลยนะครับเนาะจับเป้าได้ง่ายนะครับเวลาเล็งรางนะครับเนาะดูนะครับดูด้านบนนะครับ นี่นะครับ จะเลียวนะครับเวลาเล็งจากนี่ไปตรงปลายก็ชี้เป้าได้ดีนะครับจะเลียวเล็กลงมานะครับ แต่ตรงด้านล่างก็จะเป็นเหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับเนาะแข็งแรงนะครับเนาะ ตรงปลายแข็งแรงนะครับ ก็ปัญหามันตามมานะครับถ้าเลียวเล็กเกินไปนะครับ ไอ้ปลายรางมันจะบิดงอขึ้นนะครับเนาะ งอขึ้นหรือว่างอลงหรือว่าไปซ้ายขวานะครับมันจะมีนะครับเนาะ ก็เลยตัดปัญหาคือว่าเพิ่มความโตขึ้นมาแล้วก็ จะลดให้มันเป็นเหลี่ยมนะครับเนาะเพิ่มความแข็งแรงนะครับเนาะ ครับ ตัวนี้เป็นประดู่ทั้งลำนะครับฝั่งทองเหลืองนะครับเนี่ย ฝั่งทองเหลืองไกเซฟนกนะครับลาย checker ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับประมาณนี้นะครับตัดลาย3เส้น ลึกๆนะครับมิติลาย checker จะลึกมากนะครับเนาะ กันลื่นได้นะครับเนาะนี่ครับ ตรงคอเหมือนกันนะครับแก้มก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ครับเป็นแก้มฝั่งเดียวแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น บิดไม้บัวนะครับตัดท้ายตรงนะครับ ตัดลายอะคริลิก2เส้นนะครับกระบอกนี้นะครับ นะครับดูใต้ท้องนะครับประมาณนี้นะครับ ฝังลงไปนะครับครอบไกสแตนเลสนะครับ ครับดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ จะประมาณนี้นะครับจะ slope ขึ้นนะครับตัวนี้เนาะจะไม่เล่นขอบทีเดียวนะครับ จะ slope ขึ้นโค้งขึ้นไปนะครับก็จะเพิ่ม มิติขึ้นมาเยอะนะครับเนาะสำหรับ ท้ายแบบนี้นะครับเนาะครับ เพิ่มมิติขึ้นมาเยอะนะครับ อันนี้ก็ลาย checker จะออกแหลมนะครับตัดแหลมนะครับไม่ตัดโค้งนะครับ บางกระบอกก็จะตัดโค้งขึ้นไปนะครับอันนี้จะตัดแหลมแล้วก็ตัด ขึ้นไปอีกนะนะครับ ตัดขึ้นไปเป็นมุมขึ้นไปนะครับเนาะสำหรับลาย checker ผมนะครับ ท้ายตรงครับเล็งง่ายหลังอ่อนเล็งง่ายครับเล็งรางนะครับเนาะ ลูกค้าจะไป เล่นงานสะพานนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับให้ไปกรุงเทพมหานครนะครับกระบอกนี้ครับ ชัก75นะครับประดู่ทั้งลำครับ ลายก็ ออกดำๆแดงๆครับลายก็สวยนะครับประดู่เนาะครับ ตัวรางก็ลายสวยนะครับเนาะ ปีกจะเป็นปีก55เซนแบบรูเฉียงนะครับรูสไลด์นะครับเนาะ55เซนนะครับ2เส้นก็ เหลือเฟือนะครับสำหรับงานสะพานนะครับเนาะ14มิลรูใน3มิลนะครับอย่างที่แถมไปนะเชือกก็เป็นเชือก คอมโมโดนะครับเนาะเกี่ยวลูกดอกครับสีดำนะครับเนาะเหนียวนะครับ สำหรับเชือกใช้งานดีมากนะครับเนาะ ใช้งานทนๆไปเลยนะครับ ยางก็เหมือนกันนะครับใช้งานการันตีใช้งานได้นานนะครับยาวนานนะครับเนาะ ครับ ก็สนใจก็ติดต่อได้นะครับลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ 0812815459 นะครับเบอร์โทร ID Line นะครับ 0812815459 นะครับช่างมณเฑียรนะครับ ติดต่อได้นะครับ เบอร์โทร ID Line นะครับเนาะ นี่นะครับ ก็จะประมาณ คล้ายๆกันนะครับเนาะ นี่นะครับ ครับทรงก็จะคล้ายๆกันนะครับ ฝากช่อง YouTube หน้าไม้เชียงรายนะครับมีผลงานก็จะมานำเสนอเรื่อยๆนะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็จบการรีวิวไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ